สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้ช่างตั้มหวานเย็นนะครับ ก็จะมา รีวิว ไม่เชิงรีวิวสิ ก็เรียกว่าไปเบิกอะไหล่มาดีกว่านะครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำคลิปเจ้าตัว วาล์ว free clutch นะ ถ้าสูตรเขาเรียกวาล์ว free clutch ของตัว 4x4 นะครับ ไอตัวกรณีที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้น กับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ที่มันเตือนว่า เข้าเช็ค service ตัวระบบขับเคลื่อน4ล้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าอะไรตัว free clutch ของตัวเจ้าปาเจโร่นะครับ ตัวนี้ได้ไปเบิกมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปไปเนี่ย คลิปนั้นเนี่ยคนดูประมาณ10,000กว่านะครับใน YouTube ก็ คลิปนั้นเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมใช้ ตัว part อะไหล่จากจีนนะครับ ชิ้นละประมาณ300กว่าบาทนะครับ300กว่าบาท ก็ ใช้มาได้ประมาณ1ปีนะครับ ก็ เสียไปอีก1ชุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่อีก1ชุดนะครับ ก็เลยตอนเนี้ย ครั้งล่าสุดประมาณ ชุดที่2เนี่ย6เดือนนะครับ ก็ปรากฏว่ามันมีปัญหาอีกแล้วนะครับ อีกแล้ว ก็รวมๆแล้วแต่ละเซตน่ะอายุประมาณ บางอันนะครับ บางเคสนะ ใส่ปุ๊บ2ชั่วโมงก็เป็นละ ก็เสียแล้วก็มีบางชุดนะครับ ใช้10,000โล แล้วก็เสีย1ตัวก็มี แล้วก็ล่าสุดก็เปลี่ยนไปตัวที่เสีย ก็ประมาณ 5,000 โล ก็เสียอีกนะครับ ก็ปรากฏว่า ที่จริงที่เวลาที่มันเสียเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาเลย ปัญหาไม่ใช่ไม่มีปัญหาเรื่องที่มันเสียนะครับ แต่เผอิญว่า ครั้งล่าสุดเนี่ย ผมเข้าบ้านสวนนะครับ เข้าบ้านสวนแล้วก็ ตัวแม่ผมเนี่ยสั่ง ลูกลัง มาลงหน้าทางเข้านะครับ ก็ปิดทางแหละ แต่ว่าก็ให้คนมาเกี่ยออกนะครับ ปรากฏว่าเกี่ยได้ครึ่งหนึ่ง จริงๆเนี่ยขาเข้าเนี่ยมันเข้าได้ เพราะว่า รถมันไหลจาก บนลงล่างนะครับ ทางมันต่างระดับลงอย่างนี้ แต่เผอิญว่าตอนขากลับเนี่ยขาขึ้นเนี่ย เผอิญว่ารถขึ้นไม่ได้ ล้อหลังบิด พอรถตัวบิดตัวปุ๊บล้อหลังฝั่งขวาฟรีนะครับ พอมันฟรีปุ๊บเนี่ยเข้าโฟร์วิวไม่ได้ ก็ต้องวิ่งอ้อมถอยหลังไปประมาณ200 เมตรอ่ะ ซึ่งเป็นรั้วลวดหนาม แล้วก็กว้างอยู่2.50 เมตรทาง ต้องถอยยาว200 เมตรอ่ะ แล้วก็โมโหตัวเองมากที่แบบ ขับรถโฟร์วิวแต่แบบ โฟร์วิวใช้ไม่ได้อ่ะ เวลาจำเป็นใช้ไม่ได้ นี่ครั้งแรกที่ใช้นะครับ ครั้งแรกที่จำเป็นต้องใช้ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่จำเป็นต้องใช้เลย ไปเล่นตาม ริมเขื่อนบ้างอะไรบ้าง ก็ได้ใช้บ้าง นั่นเลือกที่จะไปใช้ แต่อันเนี้ยจำเป็นต้องใช้ ปรากฏว่าใช้ไม่ได้ ก็โมโหตัวเองมาก ขับรถกลับ จากสวนมาที่บ้าน 10 กว่ากิโลคิดตลอดเวลาว่าจะขายรถอะ คิดว่าจะขายรถขนาดนั้นเลยอะคิดว่าจะไปหารถที่เป็นแบบระบบขับเคลื่อน 4 wheel ที่เป็นแบบกลไก mechanic ธรรมดาที่แบบคันเกียร์โยกเหมือนพวก เหมือน Fortuner เหมือน Prado อะไรอย่างเงี้ยคิดขนาดนั้นเลยอะ ก็คิดไปคิดมาก็แบบ มันใช้เงินหลักแสนป่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดใจว่าอ่ะก็ตัดปัญหา เบิก part อะไหล่ตัวนี้ นะครับจากศูนย์เลยนะครับเพราะผมมองว่ายังไงก็ได้แสนโลอ่ะเพราะชุดแรกที่เสียคือแสนโล ก็ตัดสินใจเบิกนะครับชุดนี้เนี่ยราคาอะไหล่อยู่ที่ 3,340 บาทนะครับ part ตัวนี้เนี่ย ในนี้เนี่ยเขาเขียนเลยนะครับว่าผลิตญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ ไม่แน่ใจว่า30 เดือน 4 67เนี่ยเป็นปีที่ผลิตหรือเป็นปีที่นำเข้าแต่ว่าเขาบอกผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตัว ฟรีคลัตช์ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ติดรถมาแล้วไม่รู้ผลิตที่ไหนนะครับไม่รู้ผลิตที่ไหนแต่ว่า ปาเจโร่มีปัญหาทุกคันเลยแต่ว่าปีใหม่ๆเนี่ยไม่รู้มีปัญหาอยู่หรือเปล่านะครับตัวปี20ไม่รู้มีปัญหาไหม นะครับ ก็ได้ไปเบิกมานะครับไปเอาของมาเมื่อกี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับให้เรื่องเปลี่ยนคงไม่ยากเปลี่ยนง่าย เซตมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาเป็นเซตแบบนี้เลย ซื้อมาไม่เต็มนะมันจะไม่เต็มถ้าเต็มเนี่ยมันจะมีท่อเหล็กแล้วก็ตัว เหมือนขาวๆปลอกขาวๆตัวดักไอน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนั้น ถ้า full set เนี่ยจะอยู่ 5,000 นะครับซึ่งจริงๆคิดว่าไม่น่าจะเสียนะครับก็เลยเบิกแค่ตัวนี้มานะครับ ก็จะเปลี่ยนเฉพาะจุดที่จำเป็นอันไหนไม่จำเป็นไม่เปลี่ยนนะครับสายยางเอาของใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อป้องกัน ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับท่อยางเนี่ยในชุดเก่านะ ก็ใช้ของเก่าเท่าที่จำเป็นนะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยว ก็จะลงคลิปไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า part เนี่ย มันอาจจะเป็น part ใหม่แล้วก็ได้ที่อาจจะอยู่ได้ประมาณสักแสนกิโลหรือ5 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับก็โอเค ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างตั้มหวานเย็นด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อาการ solenoid เสียนะครับ นี่คือวิธีการเปลี่ยน solenoid ถอดน็อตเบอร์10 2ตัว บนกับล่าง แล้วก็ถอดสายออกเปลี่ยนได้เลย นี่คือตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ